ละครเรื่องทะเลลวง นาทีเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกและกำลังกอดร่างอันไร้วิญญาณของนาฏที่ประสบอุบัติเหตุรถตกเขานาทีรู้สึกได้ถึงเงื่อนงำการตายของนาฏเขาก็กำลังสืบหาความจริงแต่ก็สายเกินไปเมื่อนาทีถูกทำร้ายจนร่วงตกจากเรือยอชต์โดยมีโมย่าเข้ามาช่วยไว้ที่รีสอร์ทปลายฟ้าของโมย่าบนเกาะนับดาวเธอได้พานาทีขึ้นมาบนฝั่งและช่วยดูแลรักษาอาการแม้ว่าน้ำรินและทัดดาวจะคัดค้านเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาหนีมาแต่โมย่าก็ไม่ฟังและได้ช่วยดูแลจนนาทีอาการดีขึ้นมีเพียงอย่างเดียวที่ผิดปกติคือนาทีเขาจำอะไรไม่ได้เลยโมย่าเลยตั้งชื่อให้เขาว่านายทะเลและบนเกาะนับดาวมีรีสอร์ทอยู่สองแห่งโดยผู้บริหารรีสอร์ทแห่งหนึ่งชื่อชวินเขาเป็นลูกชายของนายเชาเจ้าของเกาะซึ่งเป็นอัมพาตมาหลายปีรีสอร์ททั้งสองเป็นคู่แข่งกันโดยทั้งสองรีสอร์ทไม่ได้รู้เลยว่าแท้จริงแล้วมีเจ้าของรีสอร์ทบนฝั่งเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลคอยจับตาดูอยู่และคอยหาโอกาสจัดการคู่แข่งทั้งสองเขาคือธเนศโมย่าผุดโครงการปรับปรุงพัฒนารีสอร์ทโดยจ้างบริษัท เอ็น ที Construction ซึ่งเป็นบริษัทเพื่อนพ่อของเธอหรือบริษัทของพ่อนาทีและในวันที่ต้องไปคุยงานที่กรุงเทพโมย่าพาทะเลไปด้วยโดยให้ทะเลรออยู่นอกบริษัทและมีรปภ.ทำท่าเหมือนจะจำทะเลได้แต่ทะเลกลับจำอะไรไม่ได้เลยเพียงแค่รู้สึกคุ้นๆเท่านั้นจากนั้นโมย่าก็ได้เจอกับยศกรลูกติดของแจ่มจรัสเมียอีกคนของนาฏยศกรรู้สึกชอบโมย่าตั้งแต่แรกเห็นเมื่อความรักของโมย่ากับนาทีสุกงอมทั้งคู่จึงตัดสินใจมั่นกันแต่ในขณะที่กำลังทำพิธีจะสวมแหวนมั่นจู่ๆศศิการก็ปรากฏตัวขึ้นมาขัดขวางพิธีและประกาศว่าเธอเป็นภรรยาของทะเลและกำลังอุ้มท้องลูกของเขาอยู่โมย่าแทบทรุดทะเลและคนทั้งงานก็ช็อกจากนั้นศศิการเลยบอกว่าที่แท้จริงแล้วทะเลก็คือนาทีนาทีเป็นทายาทคนเดียวของตระกูลวรปานนท์ซึ่งร่ำรวยมหาศาลเป็นเจ้าของบริษัท เอ็น ที Construction นาทีกับเธอกำลังจะแต่งงานกันก่อนที่นาทีจะหายตัวไปและที่สำคัญศศิการตั้งท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วโมย่าตกใจมากเธอเสียใจ และประกาศยกเลิกงานแต่งงานทันทีและขอให้นาทีกลับไปหาศศิการแต่เขาดึงดันไม่ยอมกลับกรุงเทพและสับสนว่าความจริงคืออะไรกันแน่จนกระทั่งประภาสผู้ช่วยของนาฏออกมายืนยันว่าเขาคือนาทีจริงๆนาทีจำเป็นต้องกลับไปเพื่อสะสางปัญหาและเขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเป็นแผนการของแจ่มจรัสยศกรและศศิการที่ได้ร่วมมือกันหลอกนาทีเพื่อหวังครอบครองบริษัทและทรัพย์สินของนาทีทั้งหมดนาทีจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าคนใกล้ตัวคือคนที่อันตรายที่สุดและเมื่อความทรงจำของนาทีกลับมาความสัมพันธ์ระหว่างนาทีกับโมย่าจะลงเอยกันได้หรือไม่อย่าลืมติดตามชมละครทะเลลวงทางช่อง เจ็ด HD ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเราค่ะ